ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกชาว Big Road และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ Big Road จะพา ท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวอ่างซับเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เก็บน้ำของจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ รอบๆอ่างก็จะมีประชาชนมา เที่ยวท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็อากาศดีนะครับวันนี้อากาศที่ อ่างซับเหล็กนะครับ ประมาณ 18 องศานะครับ ก็ เช้านี้นะครับ บรรยากาศก็ดีมากนะครับ เดี๋ยว Big Road ก็จะขอทานอาหารเช้าก่อนนะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะไปชมกิจกรรมนะครับ กิจกรรมบริเวณรอบๆอ่างซับเหล็กนะครับ แล้วก็อาจจะเลยไปที่เขาจีนแลนะครับ ได้ข่าวว่าจะมีการแข่งรถมอเตอร์คอร์สนะครับ Big Road ก็จะไปดูบรรยากาศในนั้นด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองชมบรรยากาศหลัง Big Road นะครับ ว่าอากาศช่วงเช้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เชิญทานข้าวด้วยกันนะครับ ครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าที่นี่มีกิจกรรมก็คือตกปลาด้วยนะครับแล้วก็ตกกุ้งนะครับที่นี่ก็กุ้งตัวใหญ่นะครับเพราะว่าทางเจ้าของร้านเมื่อกี้นี้ไปคุยกับพี่เขามาเขาก็บอกว่า กลางคืนนะครับก็สามารถตกกุ้งได้นะครับที่นี่ก็ เพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะมาตกกุ้งนะครับก็ลองนำคันเบ็ดมานะครับก็ ทางร้านเขาไม่ได้หวงนะครับก็ใช้สถานที่ทางร้านสามารถ ตกได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็จะลองตกกุ้งดูนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พอดีวันนี้อากาศดีเนาะผมก็ออกมาขับขี่ท่องเที่ยวโดยใช้มอเตอร์ไซค์
ครับผม
ขับมาก็เห็นบรรยากาศที่นี่อากาศดีแล้วนักท่องเที่ยวก็เริ่มมา เริ่มมาเที่ยวกันวันหยุดแล้วที่นี่ไม่ทราบว่าร้านพี่ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านริมชนครับ
ริมชนนะครับ
ริมชนครับ
อ๋อเปิดทุกวันไหมครับพี่
ทุกวันฮะ
ทุกวันเหรอปิด
ครับผม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
8 โมงถึง2 ทุ่ม
8 โมงถึง2 ทุ่มอ๋อไม่มีวันหยุดเลย
ครับผม
ก็คือ
ถ้าจะหยุดก็คือลูกน้องขอหยุด
ขอหยุดอ๋อครับครับ
ครับผมผมก็จะปิดตามมาให้น้องพักผ่อน
ให้พักผ่อนอืมแล้วส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาที่นี่นี่
ครับผม ที่นี่จะเยอะมากครับ
มากเลยอ๋อครับครับก็มีกิจกรรมให้ตกปลาด้วยไหมครับ
มีครับมีครับ
มีนะครับโอ้โอ้แล้วนอกจากปลาแล้วมีอะไรอีกครับพี่
มีกุ้งอีกฮะ
มีกุ้งเหรอครับ
ครับผม
อืมไอ้กลางคืนหรือว่าตกกลางวันได้เลยครับกุ้ง
ถ้ากุ้งนี่จะเป็นกลางคืนนะฮะ
ครับอ๋อตัวใหญ่ไหมครับพี่แถวนี้
ครับผม ก็ประมาณตอนนี้ยังไม่ใหญ่ก็เพิ่งมาปล่อย
อ๋อครับครับ
ก็ประมาณ10 ตัวโล
อ๋อ10 ตัวโล
เมื่อก่อนนี้3 ตัวโลฮะ
3 ตัวโลเหรออ๋อครับครับครับก็ท่านผู้ชมนะครับถ้าจะมาร่วมกิจกรรมมาร้านพี่เขานะครับเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็ไม่มีวันหยุดนะครับเปิดทุกวันขอให้ฝากเบอร์โทรที่ร้านหน่อยได้ไหมเผื่อมีนักท่องเที่ยวหรือมาจองสถานที่ก่อนเบอร์อะไรฮะ
ครับผม ครับผม ได้ครับ ต้องจองก่อนครับ
เบอร์ติดต่อมีไหมครับ
082
082
307
307
9352 ครับผม
52นะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่มาทานข้าวแล้วก็มาพักผ่อนนะครับก็มาร่วมกิจกรรมก็มีให้ตกปลาตกกุ้งนะครับโดยพี่เขาไม่คิดค่าบริการนะครับก็คือ
ไม่คิดครับไม่คิดที่นี่ไม่คิดเลยครับผม
ใช้สถานที่ทางร้านเลยเนาะครับโอเคโอเคครับ
ทุกอย่างไม่เคยไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยเนาะ
ยกเว้นค่าอาหาร
อาหารอย่างเดียวครับครับอาหารอร่อยมากนะครับเมื่อกี้ผมทานของพี่เขาไปแล้วไม่ได้บอกพี่เขาก่อนหรอกว่าจะมาทำ
ครับผม
YouTube นะเดี๋ยวพี่ก็จะไม่คิดตังค์ก็เลยเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยบอก <laughs> โอเคโอเค
<laughs>
ก็เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขับขี่ท่องเที่ยวดูกิจกรรมรอบบริเวณอ่างซับเหล็กนะครับวันนี้ก็จะมีการแข่งมอเตอร์คอร์สนะครับ
ใช่ครับ
มอเตอร์คอร์สตรงแถวทางทุ่งนานาวันวัดเขากีแลนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรา เชิญตามผมมาครับขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่สาม
ที่สองได้เจอนะครับ
นี่คือสุดยอดนะครับ เราตัดภาพไปที่ตัวของ
จริงๆได้ตัดวิ่งไปเตรียมพร้อมนะครับแต่ที่สี่มือใหม่ นี่นะครับ มาแล้ว ถั่วเพชรจากหนองกระเบื้องโอ้โห 1 2 3 4 5 5 5ตัวที่ไหน มีอยู่5 คันมีเพิ่มเติมไหม มีเพิ่มเติมไหมทุกคนเลยขอเชิญที่โพเดียมทุกคนเลย3 S 4 5ชุดสุดท้ายครับขออนุญาตนะอันนี้มากหน่อยนะครับ สุดท้าย072นะครับ โอเค ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ ได้รุ่นอะไรครับอยู่เนี่ยแข่ง
ลงรุ่นกิติมศักดิ์ครับ
กิติมศักดิ์เหรออ๋อได้ระดับที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ก็ ได้ลำดับที่หนึ่งครับ
อ๋อที่หนึ่งเลยเหรออ๋อตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่ครับ
ใช้ KSR ครับ
KSR
KR เนี่ยเป็นรถดัดแปลงครับ
เป็นรถดัดแปลงใช่ไหมอ๋อแล้ว
ดัดแปลง
ปกติขี่ตลอดอยู่ไหม
ทำงานครับส่วนมากทำงานครับอันนี้คือ
ทำงานเหรอ
มาสนุกสนุกกับพี่ๆครับครับ
สันทนาการสนุกสนุกเฉยอ๋อแสดงว่ามันจะมีกลุ่มขี่กันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับมีใจรักกันอยู่แล้วครับก็มากับน้องๆครับน้องๆกันครับที่มีใจรักอย่างเงี้ยครับ
น้องๆกันรวมกันอ๋อ มาจากที่ไหนครับเนี่ย
เพื่อนป่าสักครับ
มาจาก ที่ไหนนะ
เพื่อนป่าสักชลสิทธิ์
เกิดปราสาทอ๋อ ปกติก็ขี่กันอยู่แล้วใช่ไหม
ขี่กันอยู่แล้วครับ
ในกลุ่มใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็มันจะมีนัดรวมกันว่ามีงาน
ในกลุ่ม ใช่ครับใช่
แล้วก็เราก็มาแข่งกัน
พอพี่ๆเขาจัดงานเราก็มาร่วมด้วยครับพอ เขาจัดเพื่อที่เอาเงินไป ทำบุญครับเราก็มาช่วยกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ มันก็เหมือนเป็นชมรมที่เขาอยู่ใช่ไหม
ก็คือ ใช่ครับครับ
เราก็จะมีแข่งทุกวันหยุดอะไรประมาณนี้ป่ะ
ครับ ครับ
อ๋อครับครับ
แข่งกันทุกวันหยุดก็คือมันจะมีแล้วแต่ที่ครับจัดไม่เหมือนกันครับ
อ่าไม่เหมือนกันใช่ไหมเออ
ครับ ก็จะมารวมกลุ่มก็ทั้งสนับสนุนทางการท่องเที่ยวครับแล้วก็
อ๋อ
คนในชุมชนมีรายได้ครับแล้วก็พวกเราได้มาเที่ยวด้วยครับ
เออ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  ได้มาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้มาทำงานที่ว่า
ใช่ใช่ครับ
ในที่เราชอบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือสนุกครับมาร่วมด้วยช่วยกัน
เออเออ เอาละ
ทำบุญคิดว่ามาทำบุญกลับ
แล้วคน เออเออ
มาเจอพี่ๆกันครับ
ครับในกลุ่มมีขี่กันเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะครับเยอะครับถือว่าเยอะประมาณ
เยอะไหม
จะเป็นร้อยได้ครับ
โอ้เป็นร้อยคันเลยเหรอมีชื่อกลุ่มไหมครับที่เขาแข่งกันอยู่เนี่ย
เป็นร้อยคัน ตอนนี้ของป่าสัก จะเป็นป่าสักวินเทจครับ
มาจากวินเทจอ๋อก็จะมีกลุ่มสมาชิกขี่กันอยู่
ครับ ครับแล้วก็จะสร้างกลุ่มไปสนามอะไรเงี้ยไปด้วยกันอะไรเงี้ยมาด้วยกันครับก็จะมีนัดกันมาในกลุ่ม
อ่า อ๋อ ส่วนใหญ่จะขี่กันช่วงวันไหนครับวันหยุดป่ะ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์
ส่วนมากวันอาทิตย์เนี่ยเต็มเลยครับเต็มวันครับคือวันแบบ free day ครับวันหยุดทุกคนทำงานแล้วได้มาเจอกันเงี้ยครับสนุก
วันอาทิตย์อ๋อวันอาทิตย์ อ๋อ อ่า แล้วปกติทำงานอะไรอยู่ครับขออนุญาต
อ๋อผมทำธุรกิจร้านป้ายอยู่ครับ
อ๋อแต่ว่า
สื่อโฆษณาครับ
ซื้อ
ครับ
<laughs> ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับรถเลยนะไม่เกี่ยวกับรถเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับรถครับอันนี้คือใจรักมาล้วนๆครับ
อ๋อ มาเรื่องรถเลยใช่ไหม แนะนำร้านหน่อยได้ไหมร้านอยู่แถวไหนอ่ะ
ร้านป้าย AB ครับโมโต้อิงเจ็ตครับอยู่ที่ตรงข้ามปั๊มปตทวังม่วงครับ
ครับ อ๋อ บางม่วงใช่ไหมมีเบอร์โทรไหม
มีครับผม
ครับครับเบอร์อะไร
089 947 9265 ครับ
089-947-9265
ปรึกษาได้ทุกเรื่องเรื่องป้ายโฆษณาครับ
เล่นไปโฆษณาชื่อคุณอะไรนะอีกทีนึง
ครับ
ชื่อ
แบงค์ครับ
ฮะ
คุณแบงค์ครับ
คุณแบงค์ครับก็สำหรับเพื่อนๆสมาชิก Big Road นะครับอยากจะทำป้ายนะครับก็สามารถติดต่อคุณแบงค์ตามเบอร์โทรได้หรืออยากจะมาร่วมกลุ่มในการแข่ง
ป้ายสติกเกอร์รถอะไรเงี้ยฮะได้
มาร่วมแข่งมาร่วมเข้ากลุ่มก็สามารถทำได้นะครับก็ Big Road ก็เพิ่งจะทำเป็นคลิปแรกนะครับเป็นแนว enduro ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถท่องเที่ยวทั่วไปก็ยังไงก็เดี๋ยว มารับชมกันต่อนะครับว่าจะมีรุ่นไหนต่อไปอีกนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ กดไลค์กดแชร์กลุ่มแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องพี่เขาด้วยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ นะ เอาขวดน้ำวางไว้ก่อน
ไปภาครู้นะครับในโค้งที่3ครับของสนามนะครับไม่พลาด
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ
ที่ดีนะครับน้องพินโต
คุณอานี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตาตูนนะครับ
75 เดือน
เชิญครับเชิญครับ
70ชื่ออะไรฮะ
ที่สี่ครับ
ฮะ
ชื่อ
ชื่อจริงชื่อแขก
สามไปทำแบบ
อะไรนะ
ชื่อจริงชื่อแขก
อ๋อครับ
พระรามตารุมุขวา
อ๋อครับครับครับ แสดงว่าชื่นชอบรถแนววิบาก
ครับผม
อ๋อขับมานานยังครับ
ตั้งแต่ปี 16 17
โอ้ ขับมาตั้งแต่อายุ16 17เลยเหรอครับ แล้ว
ปี16 17นะปีของ
อ๋อ ปีเหรออ๋อปี16
เริ่มขี่
17เลย ผมยังไม่เกิดเลย <laughs> สมัย
ตั้งแต่รุ่นสมัย อดิเรกจร
จอน
อ๋อสมัยนู้นเลยเหรออ๋อครับ
อิสระ หมู่ขวาหรือหมู่พระรามสาม
จอนแกเป็นเพื่อนกัน
พวกหน้านะโอ้สมัยเก่าแก่เลย
จอนอดิเรกอภิวายพวกเนี้ยกลุ่มแชมป์สมัยก่อน6-7 คนเพื่อนกันแต่ขี่คนละทีม
ครับ อ๋อ
ผมขี่ทุกยี่ห้อ
อ่าอ่าอ่า
ครั้งแรกขี่ของคาวา
เคยอยู่
อ่าอ่า
บริษัทคาวา
แล้วก็มาขี่ มาดังที่สุดคือซูกิ
ครับ
บริษัทไทยซูกิมอเตอร์เนี่ย
อ่าอ่าอา
แล้วก็มาฮอนด้าแล้วก็มายามาฮ่ายามาฮ่าจะขี่น้อยหน่อย
อ๋อ ครับ เออเออ
ฮอนด้าขี่ประมาณ2 เดือนเนี่ย
อ๋อ แล้ว ปัจจุบันเนี่ยใช้รถอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันเหรอตอนนี้ก็ ขี่รถทั่วไปของพวกครับเป็นรถไอ้
ทั่วไปเลย อ๋อ
ทั่วไป
เดนรถวิบาก
ขี่ทั่วไปหมดไม่สังกัดว่าจะชอบยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้เยอะเนาะเออขอให้เป็นรถแนวนี้
ครับครับขี่ยี่ห้อ ครับ
คุณอาชอบหมดเลย
ครับ
อ๋อครับครับ
ถ้าตระกูลเป็นรถไอ้ตลาด
รถตลาดก็ขี่
กับไอ้รถแบบนี้กับรถตลาดสิ
เอามาทำ มาทำแบบนี้ก็ขี่ <laughs>
ครับ นี่คืออย่างเงี้ย
ขี่กันมาตั้ง
เหรอ
40-50 ปี
โอ้ตก50 ปีแล้วขี่เข้ามาปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
70 กับ 5 เดือน
70กับอีก5 เดือนโอ้ครับถือว่า โอ้โหแฟนเหนียวแน่นเลยเนาะแฟนรถเหนียวแน่นเพราะปกติอายุขนาดนี้นี่เขาจะอำลาวงการไปแล้วเนาะแต่คุณอาก็ยังขี่อยู่
ใช่ ก็ 60 กว่าก็ไปกันแล้ว
ไปกันแล้วนี่ 70 กว่า
ใจ เรามันชอบมาแบบสนุกสนุก
เออเออ
แต่ว่ามาขี่กระโดดผมขี่ไม่ได้
แต่โดดไม่ได้
ต้นขา
เออเออเออ
มันไม่ไหวแล้ว แต่ เทคนิคอะไรเรารู้หมดแหละ
เออ
ขี่ไม่ได้
ใจร่างกายเราไม่ไหวแล้ว
เออ ไม่ไหวแล้ว
จะขี่
อืม
แต่ก็มาด้วยใจรัก
อะไรอย่างเงี้ยถ้าว่าลายไซเคิลลาย
มาด้วยใจรัก แสดงว่าคุณอานี่มีกลุ่มอยู่ใช่ไหมเวลาเขาขี่ตรงไหนเขาจะแจ้งกันในกลุ่มใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ ว่าขี่
เรารู้เราก็ไปกัน
จะรู้ก็ไปกันอืม
เนี่ยปีใหม่เยอะเลยเนี่ย
เออ แล้วปัจจุบันนี้เขาขี่กันช่วงวันหยุดไหมหรือว่าทุกวันเหรอครับที่เขาขี่กันเนี่ย
ไม่ช่วงวันหยุด
วันหยุดใช่ไหมส่วนมากแล้วเสาร์อาทิตย์ก็จะมารวมกลุ่มกันใช่ไหม
อ่า ถ้าสมัยก่อนนะ
ครับ
สมัยที่ผมอยู่บริษัทดังๆอ่ะมันจะขี่เฉพาะว่า
อ๋อ เออ
วันเสาร์อาทิตย์
อ่า
แต่สมัยนี้แต่วันอาทิตย์วันเดียว
อ๋อ
น้อยที่จัดวันเสาร์
ครับ ก็ ปัจจุบัน รถเสียงดัง <laughs> ปัจจุบันก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็คือรอขี่รถอย่างเดียวเป็นงานอดิเรกอย่างเดียว
ครับ
ครับ
ถ้างานอดิเรกออกกำลังกาย
งานอดิเรกออกกำลังกายเนาะเออดีเนาะแล้วก็ได้ไปพบปะ
เดี๋ยวครับ แพ้ชนะมันไม่ได้อะไรแล้ว
เออเออ
เพราะค่าเดินทางค่าใช้จ่ายแล้ว
ไม่คิดสนุกไม่ได้คิดชนะ
ไม่ได้คิดชนะ ขี่แบบเพื่อว่าเออหาเพื่อนหาอะไรพวกนี้ประมาณนี้ไปเออครับ
คิด เข้าร่วม
FC มันเยอะ
FC เยอะ <laughs> แล้วอยู่ปัจจุบันอยู่ที่ไหนครับลพบุรีไหม
อ่างทอง
อ๋ออยู่อ่างทองเลยเหรอแล้วคุณลุงมาใครคะเนี่ย
เนี่ยมา
มากับเพื่อน
อ๋อมาสองคนน่ะเหรออ๋อ
ก็เป็นนักแข่งกัน
แข่งรถด้วยกัน
แข่งรถด้วยกัน
ไม่สบาย
นี่ผมไม่สบาย
เหรออ๋อปกติพี่ก็แข่งอ๋อ
เป็นโรคหัวใจไปทำบายพาสมาก็เลย
ครับ เอาเหรอก็เลยลงไม่ได้อ๋อ
แล้วจะขี่วันนี้จะขี่ก็กลัวตาย
กลัวได้ <laughs> เอาเหรอ
โอ้ขี่รถเขาแหละ
อ๋อขี่ด้วยกันมาเลยเหรออ๋ โอ้โหเป็นเหนียวแน่นเลยเนาะขี่มัน
นี่มันเกิดกับผม7-8 เดือน
โอ้
70
เหรอ อ๋อ แต่พี่ก็ดูไม่แก่เนาะดูอายุไม่เยอะเนาะดูเหมือนอาจจะอ่อนกว่าเยอะแต่ว่าห่างกันไม่กี่เดือน <laughs> ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ Big Road ก็จะพามาชมการแข่งขันจักรยานยนต์แนวมอเตอร์คอร์สนะครับก็มาพบกับคุณลุงนะครับ อายุ 70 กว่านะครับก็ยังขี่รถอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นโอ้แฟนคลับ รถวิบากเหนียวแน่นเลยนะครับตอนนี้ลุงท่านก็ยังขี่อยู่นะครับก็ได้รางวัลเป็นพวก VIP นะครับ ก็คือก็ถือว่า ใจมันรักนะครับ สังขารยังไม่เป็นไรนะครับก็ อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเกิดว่ารักการขับขี่นะครับก็ออกมาขับขี่กันได้เลยนะครับ Big Road ก็อาจจะขออำลาจบการ แนะนำรถจักรยานยนต์วิบากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
ครับ
ครับ พี่ชื่ออะไรครับพี่
พันตรีบุญมีครับ
อ๋อครับครับก็พอดีผมเพิ่งจะขับรถมาเนาะแล้วก็เห็นมีการแข่งขันกิจกรรมอยากจะขอแนะนำนิดนึงว่า กิจกรรมเนี้ยจัดยังไงบ้างครับ
มันก็มีส่วนร่วมของเด็กๆเอาเด็กถนนดึงลงมาในสนาม
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อครับก็ปกติมันจะมีกลุ่มชมรมอยู่ใช่ไหมครับ
ก็มีเป็นชมรมแบบเนี้ย
ครับครับ
มีเป็น เขาเรียกเป็นชุดเป็นชุดชุดชุด
อ๋อเป็นชุดเลยใช่ไหมอ๋อแล้วปกติมีการจัดแบบเนี้ยเยอะบ่อยไหมฮะบ่อยไหม
ครับ ปีละครั้งครับที่นี่
ปีละครั้งอ๋อครับครับแต่โดยปกติแล้วของพี่ก็มีการขี่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วอาจจะเป็นช่วงวันหยุดอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ ช่วงวันหยุดก็มาพบปะสังสรรค์อะไรคุยกันเล่นกันขี่ร่วมกัน
อ๋อ ครับครับ ไม่ทราบว่าจัดมานานหรือยังครับเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
ครั้งที่ห้าที่นี่
อ๋อครั้งนี้เฉพาะที่นี่ครั้งที่ห้าแล้วครับแล้วก็เห็นคนมาเยอะเนาะ
ครับ
มาเยอะเลยถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
<laughs> ในการจัดงานเนาะอ๋อครับ
ครับ ที่นี่คนจะเยอะ
จะเยอะใช่ไหมครับอ๋อ
ครับเป็นฤดูกาลส่งท้ายปี
เออใช่ใช่แล้วบรรยากาศมันได้ด้วยเนาะบรรยากาศมันได้ด้วยครับครับ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ที่เขาขี่กันเนี่ยวันหยุดเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาไปขี่ที่ไหนฮะ
ก็จะมี บอกใน
บอกในเฟซเลย
เฟซว่า ครับในเฟซว่าเขาจะขี่รวมกันที่ไหนยังไง
อ๋อ อ๋อคือสมาชิกถ้าเกิดว่างก็จะไปขี่ด้วยกันอะไรประมาณนี้
ขี่ด้วยกันร่วมกันแล้วก็จัดเป็นรุ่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 น
อ๋อ อ๋อแบ่งเป็นหลายรุ่นอย่างเมื่อกี้ที่ผมไปสัมภาษณ์นะมีรุ่นอาวุโสอายุ70กว่าเนี่ยพี่ก็อยู่นะ
แบ่งเป็น ครับครับ
เขายังขี่อยู่เลยแล้วก็น้องน้องมือใหม่ก็ไปสัมภาษณ์มาแล้วเมื่อกี้นี้
ครับ
ก็เหลือแต่ผู้จัดงานนี่แหละยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย ครับแล้วมีอะไรฝากแนะนำกันหน่อยไหมครับว่าสำหรับคนที่อยากจะใช้รถประเภทเนี้ยอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องฝึกครับ
ต้องฝึกใช่ไหมครับ
ฝึกทักษะ
ครับ
การขับขี่แล้วก็
อ๋อ
พวกนี้จะไปยุ่งกับพวกยาเสพติดไม่ได้ที่นี่แรง
ไม่ได้เลยว่าใช่
แรงมาก
อ๋อครับครับ ก็คือยังไงแล้วถ้าเกิดว่า เพื่อนๆสนใจอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวติดต่อพี่มาได้นะครับเกี่ยวกับรถแนวนี้นะครับ มีช่องทางติดต่อไหม
จะมีถ้าในเฟซเนี่ยมันขึ้นเฟซที่ผมมันก็จะมีเป็น
อ๋อ จะขึ้นชื่อพี่เลยจะขึ้นเลยใช่ไหมสามารถเข้าไปติดต่ออะไรได้เลยสามารถน้องมือใหม่อะไรเงี้ยสามารถขอความแนะนำอะไรจากพี่ได้เลยเนาะ
พอเข้ามาเนี่ยพี่จะสอนน้องอะไรเงี้ย
ได้เลยใช่ไหมสำหรับคนชอบรถแนวนี้นะ
เห็นจากบ้านๆอะไร
เริ่มตั้งแต่แบบไม่เป็นไรเลยไปแบบถึงขั้นลงสนามได้เลยประมาณนี้
ตอนนี้พอมาวิ่งพื้นถนนแล้วบนถนนจะเริ่มกลัวละ
เหรออ๋อ
มันจะเจ็บตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจ็บพุทธจะ safety
เป็น safety อ๋อ ครับครับ
มีโอกาสแก้ตัวแต่บนถนนไม่มีโอกาสแก้
ครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกพี่น้องท่านใดสนใจนะครับจะติดต่อพี่เดี๋ยวจะขึ้นหน้าข้างล่างไว้ให้นะครับหน้าเฟซพี่เขานะครับสามารถติดต่อได้หรือพี่เขาก็อยู่ที่ลพบุรีเหมือนกันนะครับก็สามารถเข้าไปหาพี่ได้พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมจากเพื่อนๆนะครับขอขอบคุณมากครับพี่ครับโอกาสหน้า
ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Big Road ด้วยนะครับขอบคุณครับ